อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนวิชาไวยากรณ์อาหรับนะฮูนะคะ ซึ่งหัวข้อในวันนี้เนี่ยก็คืออาลามะตุลฮารฟีอ่าบอกก่อนเลยว่าอาลามะตุลฮารฟีเนี่ย ลบค่ะ ไม่มี นะคะ ก็คือ ฮารฟุนเนี่ยไม่มีอาลามัตนะคะ เขาไม่ได้บอกอาลามัตชัดเจน นะคะ ไม่ได้บอกอาลามัตชัดเจน ฉะนั้นนะคะในวันนี้เนี่ย ฉะนั้นนะคะในวันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็เลยจะมา เอ่อบอกนะคะ คือเราจะมาบอกคำที่ว่าเป็น ฮูรูฟุลจารี อ่า ฮูรูฟุลจารี นะคะ เป็นอักษรต่างๆของคำที่อยู่ในสภาพจัร เมื่อคำนั้นไปนำหน้า คำไหนก็แล้วแต่ อ่า ไอตัวที่ตกหลังจากฮูรูฟุลจัรดังต่อไปเนี่ยที่เราจะยกไปเนี่ยจะต้องอยู่ในสภาพจัร ก็คือไม่ว่าจะเป็นใส่สระกัสรอ นะคะ หรือว่าจะเป็นจัรด้วยกับอักษร ตัวยาอะไรก็แล้วแต่นะคะ มาดูกัน อ่ะ คำแรกที่เราจะให้ในวันนี้ คือคำว่ามิน อ่า มินนะคะ แปลว่าจาก มิน แปลว่าจาก เขียนยังไงดีให้มันเรียบร้อยนะคะ มิน อึบ แปลว่าจาก คำที่สองนะคะ ที่เราจะให้ก็คือคำว่า อีลา อีลานะคะ แปลว่าไปยัง นะคะ สาม อัน อัน อันเนี่ยแปลว่า จากก็ได้ พ้น หรือว่าไปก็ได้ แปลได้หมดนะคะ คือภาษาไทยเนี่ยมันแปลได้หลายความหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะแปลยังไงเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับรูปประโยคอีกทีหนึ่ง ต่อมาข้อที่ สี่นะคะ คำว่าบน อาลาบน ก็ฟี ฟีนะคะ แปลว่าใน ต่อมาอัลกาฟู อัลกาฟูตรงนี้เนี่ยหมายถึงกะ เวลาเขียนเนี่ยเขียนแบบนี้ กะ นะคะ แปลว่า เปรียบเสมือน อ่า เป็นการยกตัวอย่าง เปรียบเสมือน นะคะ แล้วก็ อัลลามู อัลลามู หมายถึงคำว่าหลี่ แปลว่าของ หรือ สำหรับ นะคะ แปลว่า ของสำหรับ เพื่อ คือแปลได้หลายอย่างมากนะคะ แล้วก็ อัลบาอู อัลบาอูเนี่ยก็คือบีนะคะ แปลว่าด้วย แล้วก็อะไรอีก ฮัตตา ฮัตตานะคะ แปลว่าจนกว่า จนกระทั่งได้หมดเลย คอลา คอลาอาดา ฮาชา ตรงนี้นะคะ แปลประมาณว่านอกเหนือ เอ้ย นอกเหนือ นอกเหลือ นอกเหนือ นอกจาก นะคะ อ่า ต่อมา คำว่าอะไรอีก มุซ กับมุนซูนะคะ คือมันจะแปลคล้ายกัน มุซ แล้ว มุซ กับมุนซูเนี่ย แปลว่าตั้งแต่ แล้วก็ รุบบ้า นะคะ รุบบ้า แปลว่าบางที อ่า บางที ไก อัลลอฮ์ ลายมือ ไก นะคะ แปลว่าเพื่อ แปลว่าเพราะก็ได้นะคะ เพราะแบบเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันได้หลายอย่างมาก แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็คือคำที่ว่าเป็น ฮูรูฟุลกอซัม เป็นเกี่ยวกับอักษรที่เกี่ยวกับการสาบานนะคะ ก็จะมีว่า บี ตา นะคะ ก็คืออย่างเช่น วัลลอฮี ขอสาบานต่ออัลลอฮ์ เห็นไหมคะว่ามันใส่สระกัสรอ เพราะว่าไอเนี้ยเป็นฮูรูฟุลกอซัม บิลลาฮี นะคะ ก็คือแปลว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์เหมือนกัน ตัลลอฮี ก็แปลว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์ ค่ะ อันนี้เนี่ยคือฮูรูฟุลจัรที่เรายกมาในวันนี้นะคะ คือเดี๋ยวถ้างงเนี่ยเรามาเขียนสรุปใหม่นะคะ ก็ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์